ปราสาทเมืองสิงห์จริงหรือปลอม ภาพ ปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี ปราสาทเมืองสิงห์จริงหรือปลอม หลายเดือนมานี้มีเหตุที่ทำให้ผมต้องไปปราสาทเมืองสิงห์บ่อย ไปเห็นปราสาทเมืองสิงห์ครั้งใดก็ทำให้ผมต้องถามตัวเอง ว่าปราสาทเมืองสิงห์ที่ผมยืนดูอยู่นั้นเป็นองค์จริงหรือปลอม เมืองสิงห์และปราสาทเมืองสิงห์ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแควน้อย เขตตำบลสิงห์อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เมืองสิงห์เป็นชื่อเมืองที่ปรากฏในเอกสารทางประวัติศาสตร์ไทยเป็นครั้งแรก ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ แต่แท้จริงชื่อเมืองสิงห์ได้ปรากฏขึ้นในศิลาจารึกที่ปราสาทพระขัน ซึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ทรงสร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ 18 พ.ศ. 1700 ถึง 1800 แล้ว ในศิลาจารึกหลักนั้นได้กล่าวถึงชื่อเมืองต่างๆว่าเป็นที่ประดิษฐานพระชัยพุทธมหานาถซึ่งเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ภาพ ปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี บรรดาชื่อเมืองต่างๆที่กล่าวถึงนั้นมีชื่อเมืองอยู่ 6 เมืองที่นักวิชาการเชื่อกันว่าอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย ได้แก่ ละโวทยปุระคือเมืองละโวหรือลพบุรีพบโบราณสถานศิลปะของแบบบายนเช่นพระปรางสามยอดพระปรางวัดมหาธาตุเป็นต้น สุวรรณปุระคือเมืองสุพรรณบุรีพบซากโบราณสถานที่อำเภอสามชุก สัมภูกปัตตะและยังไม่พบหลักฐานว่าอยู่ที่ใด ชัยราชบุรีคือเมืองราชบุรีมีพระปรางวัดมหาธาตุราชบุรีศรีชัยสิงห์บุรีคือเมืองสิงห์อันเป็นที่ตั้งของปราสาทเมืองสิงห์ที่กำลังพูดถึงอยู่นี้ ชัยวัชรบุรีคือเมืองเพชรบุรีมีปราสาทวัดกำแพงแลง เรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทเมืองสิงห์มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ว่าปราสาทเมืองสิงห์เป็นปราสาทที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ดังปรากฏในหนังสือและบทความหลายแห่ง โดยเฉพาะบทความของหม่อมราชวงศ์สุริยวุฒิ สุขสวัสดิ์ในวารสารเมืองโบราณปีที่ 9 ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2526 ในบทความนี้มีเหตุผลหลายประการที่สนับสนุนให้เห็นว่าปราสาทเมืองสิงห์ได้สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 โดยเฉพาะหลักฐานทางด้านสถาปัตยกรรมและประติมากรรมที่ปรากฏและพบที่ปราสาทเมืองสิงห์ ซึ่งก็ตรงกับความคิดเห็นของผมที่เชื่อว่า ปราสาทเมืองสิงห์สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 โดยส่งหัวหน้าช่างและประติมากรรมบางชิ้นพร้อมทั้งวัตถุดิบ เช่นหินทรายมาจากเขมรหรือเมืองอื่นที่เป็นศูนย์อำนาจของเขมรในเวลานั้น ซึ่งอาจจะเป็นลพบุรีก็ได้ ส่วนลูกมือช่างก็เป็นคนในท้องถิ่น ดังจะเห็นได้จากประติมากรรมบางชิ้นที่มีลักษณะพื้นเมือง หรือลักษณะท้องถิ่นเข้ามาปะปนอยู่ด้วย ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์ที่ปราสาทเมืองสิงห์จะมีโบราณวัตถุหลายชิ้นที่พบในปราสาทเมืองสิงห์ตั้งแต่เริ่มมีการบูรณะเมื่อปีพ.ศ.
2517 แต่มีโบราณวัตถุสองชิ้นที่ผมเห็นและสะดุดตาเป็นอย่างยิ่งก็คือ ชิ้นแรกเป็นส่วนด้านบนของใบหูข้างขวาที่มีปูนขาวพอกติดอยู่เล็กน้อย ชิ้นที่สองเป็นส่วนของปลายจมูกต่อถึงขอบตาล่างข้างซ้าย ภาพสันนิษฐานรอยต่อชิ้นส่วนของหูและจมูกระหว่างพระพักตร์พระพุทธรูป หรือพรหมพักตร์ศิลปะบายน โบราณวัตถุทั้งสองชิ้นเป็นหินทรายมีขนาดประมาณ 25 คูณ 50 เซนติเมตร อยู่ใกล้ภาพร่างเศียรพระพุทธรูปที่เขียนคำบรรยายไว้ว่า ภาพสันนิษฐานรอยต่อชิ้นส่วนพระพุทธรูป จากคำบรรยายและโบราณวัตถุสองชิ้นดังกล่าวดูจะไปด้วยกันไม่ได้เอาเสียเลย ทีนี้ลองมาพิจารณาถึงขนาดของโบราณวัตถุสองชิ้นและหลักฐานทางสถาปัตยกรรมของปราสาทเมืองสิงห์ดูบ้าง ว่าด้วยขนาดของโบราณวัตถุสองชิ้นนั้นถ้ามีส่วนประกอบที่สมบูรณ์จะมีขนาดพระพักตร์หน้ากว้างประมาณ 1 เมตรใหญ่กว่าพระพักตร์ของพระมงคลบพิตรหรือพระพักตร์ของหลวงพ่อวัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเสียอีก ก็ในเมื่อพระพักตร์มีขนาดใหญ่อย่างนั้นตัวองค์จะใหญ่ขนาดไหน และถ้าเป็นพระพุทธรูปประทับนั่ง หน้าตักจะกว้างเท่าไหร่จะประดิษฐานไว้ที่ส่วนใดของปราสาท เพราะตัวปราสาทเมืองสิงห์ไม่รวมกำแพง มีขนาดกว้างประมาณ 50 เมตร ยาวประมาณ 60 เมตรเท่านั้น ว่าด้วยหลักฐานทางรูปแบบสถาปัตยกรรมของปราสาทเมืองสิงห์ที่มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบบายนในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งก่อด้วยศิลาแลงส่วนหลังคาและส่วนยอดของปรางก่อด้วยหินทรายโดยมีร่องรอยการใช้ปูนปั้นหุ้มประกอบ อันเป็นลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมแบบบายน และลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ บนยอดปรางประธานมักจะทำเป็นรูปหน้าคน หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าพรหมพักตร์ไว้ทั้งสี่ทิศในว่าเป็นพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เกี่ยวกับรูปหน้าคนหรือพรหมพักตร์นี้ ผมได้เคยเห็นว่ามีจริงบนยอดปรางของปราสาทเมืองสิงห์ เขียนไว้ในบทความเรื่องขุดอดีตที่บ้านเก่าเมืองกาญจนบุรี วารสารศิลปวัฒนธรรมปีที่ 22 ฉบับที่ 7 พ.ศ. 2544 ซึ่งก็ตรงกับลักษณะของโบราณวัตถุสองชิ้นที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของปราสาทเมืองสิงห์ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าโบราณวัตถุสองชิ้นนั้นเป็นชิ้นส่วนของรูปหน้าคน ไม่ใช่พระพุทธรูปอย่างที่เขียนไว้แน่นอน ก็แล้วทำไมเมื่อบูรณะปราสาทเมืองสิงห์เสร็จแล้วรูปหน้าคนจึงหายไป หายไปไหน ในเรื่องนี้ผมมีข้อสันนิษฐานอยู่2ประการคือ 1. หน้าคนถูกขโมยไปในช่วงที่ผมเคยเห็นเมื่อปีพ.ศ. 2505 ถึงปีที่เริ่มมีการบูรณะพ.ศ. 2517 เป็นเวลาห่างกัน 12 ปีในช่วงเวลานั้นเริ่มมีการก่อสร้างถนนสายกาญจนบุรีไปทองผาภูมิ เพื่อขนส่งวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการสร้างเขื่อนเขาแหลม เขื่อนวชิราลงกรณ์ ซึ่งถนนสายนี้ก็ไม่ห่างจากปราสาทเมืองสิงห์มากนัก ผู้ประสงค์ร้ายอาจจะใช้รถขนาดใหญ่เข้าไปขนออกมาก็ได้ เพราะตั้งแต่ก่อนหน้าพ.ศ.
2505 ก็มีขโมยเข้าไปลักขุดที่ปราสาทเมืองสิงห์แล้ว อาจจะทำให้องค์ปรางพังทลายลงมาง่ายต่อการขนย้าย และในขณะเดียวกันการส่งโบราณวัตถุไปต่างประเทศก็ไม่ได้เข้มงวด จึงอาจเป็นไปได้ว่าหน้าคนไปประทับอยู่ต่างประเทศแล้ว 2. หน้าคนอยู่ในปราสาทเมืองสิงห์นั่นแหละ ไม่ได้หายไปไหนที่ผมพูดอย่างนี้หลายคนคงสงสัยว่ามันเป็นอย่างไร ในความน่าจะเป็นก็คือในขณะที่มีการบูรณะปราสาทเมืองสิงห์อย่างเร่งรีบอยู่นั้น ช่างผู้รับเหมาบูรณะไม่มีความรู้ในเรื่องรูปแบบสถาปัตย์และโบราณคดี พอยกก้อนหินขึ้นมาเพื่อจะเอาไปใส่ที่หมาย แต่เห็นว่าหินก้อนนั้นไม่เรียบ มีส่วนโค้งส่วนเว้าเข้าที่หมายไม่ได้ ก็เลยเอาขวานถากให้เรียบเพื่อให้ใส่ในที่หมายได้ ด้วยประการฉะนี้หน้าคนจึงหายไป สำหรับโบราณวัตถุสองชิ้นที่ได้กล่าวถึงไปแล้วนั้นเกิดรอดหูรอดตาเหลือเป็นหลักฐานให้ขบคิดกันต่อมา และถ้าโบราณวัตถุสองชิ้นนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับปราสาทเมืองสิงห์แล้วว่าจะเข้ามาอยู่ในปราสาทได้อย่างไร ใครเอาเข้ามาเอามาจากไหนเอามาทำอะไร เอาช่วยกันคิดหน่อยเถอะ